กระดูกมันโปเนี่ยมันไม่ได้ต่อให้ดี
เหรอ ใครเป็นคนต่อกระดูกให้นั่นเนี่ย
หมอที่ นครสวรรค์ไอ้ที่ชัยนาทเนี่ย
อ๋อไอ้ที่เดินกระเพกเพราะมันตรงนี้เหรอ
เนี่ยตรงนี้ปวดเนี่ย
เดี๋ยวนี้เหรอ
ขาสั้นกันนิดนึงไม่ดีเท่าไรเดินเอียง
อ่าฮะ ที่มันเดินกระเพกเมื่อกี้นี่ปวดใช่ไหมเนี่ย
ปวดเหมือนกันนิดน้อย
อย่างนั้นก็เอาหายปวดเนาะ
หายปวดไม่เป็นไรไม่ต้องต่อนั่นแหละ
โอเคเอาหายปวดมันจะได้เดินดีกว่านี้เนาะ
ทำไงดีจะหายอ่ะหายไหม
หายกันแล้วกันเหรอ
หายไหม
อยู่ใกล้ผมหายแน่นอน
<laughs> ไม่รู้
เนาะ
โอ้ปวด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 
นี่ละนี่ละนี่ไปปวดเนี่ยมันจะหาย
โอ้ปวดปวดนะปวดเหมือนกันนะ
เข้าใจ ดูมันจะหายปวดนะ ขาขวาหักกระดูกต่อยังไม่สนิทเขาก็เดิน
ตา นี่ จานตามันเคยดี
เหรอ
ข้างนี้มันเสียไปหน่อยนึงไม่เคยเห็นชัดเห็นประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ข้างขวาเนี่ย
ครับเอา อันนั้นได้เท่าเราเท่านั้น นึกว่ามันเสื่อมมาแล้วกันเนาะ เนาะ นึกว่ามันเสื่อมกันแล้วกัน ไปตามสภาพเสื่อมถ้ามันดีก็ดี
ไม่รู้
โอเคนะจะไปหวังผลมันมาก แค่นะ หวังผลมากมันก็เป็นกิเลส
กินเลย
ได้เท่าไหร่เท่านั้น นะ
<laughs> ใช่
แต่ตรงปวดเนี่ยขอหายแต่ว่าเนี่ย
เอานี่หาก็ยังดีนะ
ก็ใช่สิครับมันตัวทรมานเนี่ย ตัวนั้นพาไปไหนไปไรไปนาคือตรงนั้น
ปวดเหมือนกันปวดเหมือนกัน
อาจจะนั้นมันก็ยังพอที่จะ ไหว ไม่เป็นไรค่อยๆทำนะ โอเคครับเข้าใจ
โอ
แป๊บ
้ปวดปวดปวด ปวดนะ
นี่ ผมจับหายปวดเองนะ ปวดหายปวดเจ็บหายเจ็บ
เจ็บเหมือนกัน
ต้องแกว่งสิครับแกว่งเล่นๆแกว่งไป แกว่งไป
<laughs> ดีดีดี
เห็นไหม
ดี
เอาความรู้สึกวัดกันเลยเหรอครับ เห็นไหม
โอ้ยดีนี่ดีใช้ได้นะแม่ไม่เร็วนะเนี่ยดีจังแล้ว
เห็นไหม
โอ
เห็นไหม
้
เห็นไหมบอกแล้วนะอยู่ใกล้ผมปวดหายปวดทุกราย
เออ
เห็นไหม
โอ้
เห็นไหม
นี่มันต้องอย่างนี้มันจะ โอ้โหนี่ดีจังเลยพระคุณเอ้ยขอให้เจริญเถอะขอให้เจริญรุ่งเรืองให้หายวันหายคืนเร็ว <laughs> โอ้ยดีจังโว้ยโอ้
ดีพอๆกับได้ลูกเขยใหม่ป่ะเนี่ย
<laughs>
พอๆกับได้ลูกเขยดีป่ะ
ลูกเคยดี โอ้ยดีจังดีจัง
ถ้าได้ลูกเขยดีประกอบดีกว่านี้เยอะ
จ้าจ้าจ้าลูกเขยดีดีแน่เลยโอ้
ใช่
โอ้
ได้ลูกเขยดีได้ลูกสะใภ้ดีดีกว่านี้เยอะ
เยอะจังแล้วดีจริงๆโอ้
เห็นไหม
อ่า
บอกแล้วอยู่ใกล้ผมนะหายปวด
โอ้ โอ้ โอ้
เดี๋ยวเริ่มหายใจเองก็แล้วกันนะ
โอ
ที่นี่ป้ายบังคับ
้ โอ
ห้ามจ้อด
ดีจังเว้ยดีเลย
ท่านจราจร
อ่า
ที่นี่ป้ายบังคับห้ามหยุดหายใจ
อ่า อ่า
หยุดหายใจในงานใหญ่เข้ายุ่ง
เออ
เดี๋ยวรถหมอวิ่งมายุ่งนะ
ดีจริงๆ โอ้โห
เห็นไหม ยิ่งที่นี่ไม่ใช่สถานพยาบาล
อ่า
ไม่มีอะไรรองรับเนี่ย
โอ้โห
นะ
วิเศษจริงๆเลยพระคุณเอ้ย
ไหน
ขออายุมั่นขวัญยืนนะหมอนะอายุมากนะ
โอ้ยอย่าเรียกผมหมอ
จะเหลืออาจารย์อาจารย์
เรียกผมหมอหมอตายไปเยอะแล้ว
อาจารย์ เรียกผิดอีกแล้วเรียกผิดยังติดปาก
หมอรักษาชีวิตตัวเองไม่ได้ไปรักษาชีวิตผู้อื่นก็ได้ไงล่ะใช่ไหม
เออ ได้ได้ได้อืม
น่าคิดนะคำเนี่ย
อืม อืม
เป็นคำภาษาปรัชญานะ หมอรักษาชีวิตตัวเองไม่ได้จะไปรักษาชีวิตคนอื่นได้ยังไงวะ
ใช่ อ่ะเออ
น่าคิด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่าใช่ใช่
เหมือนผมไม่ใช่หมอ
อ่า
ผมจึงไม่รักษาชีวิตใคร
เออใช่ดีดีดีมากดีมาก ฟันเฟินสวยจังเลย <laughs> เอาหักเหมือนกันนะหักเหมือนกันนะโอ
ข้างล่างหม้ดแล้วจ้า
เออ
ข้างบนหมดแล้วเนี่ยของใหม่
อ่า ของใหม่ทางนั้นเลย
ของไม่แท้เนี่ยมันจึงไม่ฉันไม่ไหว
อายุเท่าไหร่ปีเนี้ย
87 ปีเต็มครับผม
87
โอ้โทษ71 ปีเต็มโทษที่ขออนุญาตโอ้โห
โอ้
ลุด จะไปแข่งคนเกิดก่อนนั่นนี่
เออเออดีจังดีจังโอ้โหเยี่ยมเลยจานเอ้ยจานเอ้ยดีจัง
เปิ
โอ้โหดีโอ้ยดีจริงๆ
ด โอ้โห
โอ้ โอ้
อยู่นครสวรรค์เหมือนขึ้นสวรรค์ไหมเนี่ย
โอ้ยอะ ตะวันนะที่โอ้
ผมไปนอนอยู่ที่บึงบรเพชรอยู่3 เดือนเต็มๆจากวันที่1 กุมภาพันธ์ถึงวันที่30 เมษายน
อืม
ปี59ปี59เนี่ย
อืม
ผมไม่ทำอะไรผมไม่ทำให้ฝนมันตก
อืม
ผมรู้ว่าที่นั่นมีสนามบินสนามหนึ่ง สนามบินที่เขาปืดไปทำให้ฝนตกผมรู้ แต่สุดท้ายแล้วบึงบรเพชรแห้งมา4
<laughs>
ปีเต็มๆปีนี้น้ำเต็มล้นต่างหาก
โอ้โห
ผมไปทำฝนให้ฝนตกที่นั่น
เออ โอ้โห
บึงบรเพชรนี่แหละ
โอ้โหศักดิ์สิทธิ์จริงๆท่านคุณเอ
ผม้ทำให้ฝนตกได้แล้วกัน
ย หายแน่หายแน่เลย
ขนาดสวดทำไมจะทำให้หายไม่ได้
หายเด็ดขาดเลยหายแน่นอนโอ้ โอ้ดีจัง
ทำให้ฝนตกยังทำได้
อ่า
ทำไมทำให้หายปวดทำไม่ได้ของแค่นี้
อ่า
ข้าโถ
ทำได้แน่นอนอาจารย์เอ้ยศักดิ์สิทธิ์มาก
เนาะ
โอ้โห โอ้ดีจังดีจัง
เปิดจึก
เออหายแล้วโอ้ยหายจังหายแล้วขาโอ้ยเบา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 
เบาๆไฟช็อตไฟช็อต
ตรงกระเดียมตรงกระเดียมเออ
จะกระเดียมหน่อยไฟช็อตด้วย
เออ กระเดียมเหรอ
กระเดียมจะกระดุย
โอ้ดีจังดีจังดีจัง โอ้ยเบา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 ปวดปวดปวด
ครับครับ
โอ้ยเบาเบาเบา
ไหน
โอ้
บอกแล้วไง
ย ดีจังดีจังดีจัง
เจอคนหัวงอกอย่างเงี้ยงอมกันอย่างเงี้ย้
โอ โอ
งอก้ไม่เหมือนกันเราอย่าคิดว่างอกเหมือนกันนะ ท่านก็งอกผมก็งอกแต่งอกไม่เหมือนกัน ทำไมถึงไม่เหมือนเพราะจำนวนเส้นมันไม่เท่ากัน
ไม่เหมือนนะ แต่ไม่เท่ากันจริงๆ
จำนวนความยาวก็ไม่เท่ากันอีกแล้วมันจะเหมือนได้ไง มีแต่คนไม่เข้าใจบอกว่าเหมือน
อาจารย์ดีจังดีจัง
คนเข้าใจคุณรู้จริงแต่บอกว่าไม่เหมือน
โอ้ดีจังเจ้าคุณเอ้ยอาจารย์ให้ศักดิ์สิทธิ์มาก โอ้ โอ
อยู่สู้ทำให้หายเจ็บหายปวดได้เนาะ
้ หายแล้วหายแล้วหายแล้วหายแน่นอนแล้วหายสนิทเนียบเลย ขอให้กรงเถอะให้หายยืดเส้นได้แล้วก็ดีแล้ว โอ้โห โอ้ยมาปวดปวดปวดเหมือนกันปวดเหมือนกัน
ครับขออนุญาตขออภัยครับ ขออภัยครับเนี่ยผมต้องสะดุดให้หมดเพราะว่า อันนี้นะ ไป กระดูกแตกกระดูกหักไปเข้าเฝือกเนี่ยสาเหตุเข้าเฝือก
นี่ใช้ได้เลย
สมัยก่อนเขาไม่ต้องเข้าแล้ว สมัยก่อนเขาเปิดให้ผ่ายกัน ไปถึงก็บ้วนน้ำลายใส่ หาย สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่จริงๆนะ
หมอเขาไม่กล้าติด ไอ้นั่นให้ใส่น็อตใส่อะไรให้เขากลัวขากระดูกจะพอง
เหรอ
กลัวจะเดินอะไรต่ออะไรเป็นของหนักเข้าบางทีมันพองออกมาแล้วกระดูกเสียอีกอะไร
การจะใส่น็อตให้อีกต่างหากเหรอ ปัดโทจะดามไปเนี่ยนะ
นี่เขาใช้ น้ำมันเชื่อมเฉยๆนะมันโปมาเลยเนี่ย
เหรอ อ๋อถ้าเจอผมไม่ต้องเลย
ที่มันยังไม่ได้ที่แล้วไปเดินใน เกย
โอ้โหกี่ปีไปแล้วที่ว่าเนี่ย ที่โดมในกี่ปีแล้วเนี่ย
2-3 ปีกว่าแล้ว
3 ปีกว่า
เกิน
3-4 ปีเลยละ
ประมาณ7 ปี
7 ปี
โอ้ยไม่ถึงมั่ง ได้เลย โอ้เบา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 
โทษครับ
เบาโอ้ปวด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 นะ
โทษครับ
เข้าท่าเข้าท่าดีจังเลยโอ้ย
เวลาผมกอดจะสบายมากนะโยม
ดีดีดีจังดีจัง เอ้ยเอาละหายซะแน่หายแน่ โอ
หายผมบอกว่าหายคือหาย
้ยดีจังหมอ
ไม่ใช่หมอ
เฮ้ยอาจารย์
ทำไม่ได้หรอก
เรียกผิดเรียกผิดเรียกผิดแล้ว
หมอที่ไหนจะทำได้แบบนี้ไม่มีหรอก
โอ้ย
โทษครับ
โอ้ยหายพอแล้ว
หายใจยาว
พอแล้ว
ต่ออายุอีก5 ปีอย่างน้อย ต่ออายุให้ได้อีก5 ปีอย่างน้อยนึง
อย่างน้อยอีก5 ปี
ครับ
50 ปี
90 กว่าเหมือนกัน
เอาอย่างน้อยพออย่างมากจะไปขีด อย่างน้อยก็5 ปี
อย่างน้อยต้อง5 ปี
ครับ
โอ้
อย่าไปขีดเส้นอย่างมาก
สาธุครับ
มันเป็นเพดาน
ขอให้ ถึงแน่ถึงแน่
เอาอย่างน้อยดีกว่า
ดวงชะตาไปถึงงั้นไง
ไม่รู้ฮะ
อย่างมากก็เป็นกำไรไง
จำไว้ก็แล้วกัน
เอาไปได้ยังไง
ไม่รู้จำไว้ก็แล้วกัน อย่างน้อยมี5 ปี
5 ปีปีนี้87เหลืออีก5
จำคำนี้ดี
ปี93 92เอาละใช้ได้90 กว่าก็ใช้ได้ ไม่น้อยนะเอาอย่างน้อย
อย่างน้อย มีอีก 5 ปี อย่าไปขีดเส้นอย่างมาก
อย่างน้อยอีก 5 ปี ถ้าอย่างมากก็อีก10 กว่าปีนะ
ไม่เอาไม่พูดคนอย่างไอ้สอนไม่พูดอย่างมาก
เอาไปได้แล้วไปได้แล้ว
ถ้าพูดอย่างมากเหมือนกับตะปู8 ตีเอาไว้ ใช่ไหมล่ะ พูดอย่างน้อยมันสบายกว่าเยอะ
สบายใจไป
ครับ
พอยัง
อย่าเพิ่งไปไหน
เดี๋ยวพอ
ขามีสองข้าง
อ๋อข้างนี้ไม่เป็นไรข้างนี้เป็นไร
ต้องทำสองข้าง โอ้ยเป็นไม่เชื่อคอยดู เดี๋ยวจะลองสบายดูสิอ่ะ เป็นแต่ไม่รู้สึกแล้ว
อ๋อ
เอาดูจะรู้ว่าสบายเป็นไง
อ๋อว้าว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 เฮ้ยปวดมันก็ปวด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 เหมือนกัน ปวดเหมือนกันปวดเหมือนกันไอ้ฮะเอ้ยเอาเรื่องเว้ยโอ้โห
มา
โอ้โห
ไง สบายไหมล่ะ
ไม่ใช่ธรรมดาเลยอาจารย์เอ้ย
มันแน่เลยครับ
อ๋อ
ธรรมดาจะทำให้ฝนตกได้เหรอ ไม่ธรรมดาเลย
ฝนตกไม่ได้แล้วใช่ใช่ใช่
ถึงจะทำให้ฝนตกได้อ่ะ
ในหลวงเอ้ยในหลวงศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
เห็นไหมที่ไม่เป็นไรน้ำฝนทุกวันก็เพราะผมนี่แหละบอกท่านก็ได้
อืม
ไม่งั้นแห้งตายหมดปี58 59เนี่ยร้อนสุดร้อนนะ
อืม อืม
ให้รู้ไว้ถ้าผมไม่ช่วยตายหาหมด ผมพูดงี้ตายหาหมดแน่นอนผมไม่พูดด้วย เพราะคนทำมันเกิดตายอ่ะ
อืม อืม
คนมนุษย์ไม่รู้ก็ช่างหัวโคตรมัน
อืม
นะ แต่ต้นไม้ทุกต้นรู้กันแล้วกันนะ สัตว์ป่าสัตว์น้ำทุกตัวรู้กันแล้วกัน
อืม
นี่ดีไหม
อืม
สัตว์มนุษย์ไม่รู้ก็ช่างเขาเนาะ
อืม อืม
ใช่ไหม
อืมมา
แล้วจะไปวิตกไปทำไม
มา <laughs> ไป โอ้
เห็นไหม ผมไม่วิตกอยู่แล้วคนอย่างเรา
พอ อ๋อพอพอแล้ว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 พอยังพอยังพอยังโอ
อยากจะให้ได้รับไปเยอะ
้ยพอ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 
อยากจะให้เยอะๆ
อ่า
เห็นไหม
อ๋อ
ประเภทไม่เคยเจอให้เจอจังเลยเนี่ย
อ๋ อ
โทษครับขออนุญาต
โอ
หลัง้เอวทีนี้ฮะ
โอ้
อืม
โอ้
อืมอืม เอ๊บ
พอแล้ว
โอ้โห
สาธุขอบคุณหมออาจารย์ไอ้หาเรียกผิดด้วยเลย
ไม่ใช่หมอ
<laughs> เรียกผิดเรียกผิด
ผิดแล้วเหลือลบนะ จาก
โอ้อาจารย์เอ
เกินหน่วย15 ล้บนะ
ย ศักดิ์สิทธิ์จังเลยศักดิ์สิทธิ์จริงๆจะประคุณอาจารย์เนี่ย
อย่าเพิ่งไปไหนยังไม่จบ
แม่
ยังไม่จบเพิ่งไปไหน
ไม่ได้เจอ
ยังมีอีก
โอ้ยังมีอีกหรือโอ้นึกว่าหมดแล้วนะ
เอามีสิ หมดได้ไงล่ะวิทยายุทธยังเหลืออีกเยอะ โทษครับขออนุญาตเดี๋ยวผมล้างมือก่อน
เอาเดียวเดียวโอ้อาจารย์เอ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
นั่งให้ถนัด
โอ้โห ลูกแก้วลูกอะไรดีจังตันเอ้ยดีมากเลย โอ้
กลับถึงบ้านจะหลับสบายเลยคืนนี้ นะ จะหลับแบบโอ้โหหลับไม่เคยหลับงี้มาก่อนเป็นเวลา5 ปี 10 ปีก็กล้าพูดล่วงหน้าด้วยครับ
เดี๋ยวถอดแว่นก่อนนะ
ผมถอดให้เอง
<laughs>
นั่งให้ตรงฮะ
ไอ้กง
โทษครับหายใจลึกๆทีนี้
อืม อืม
นี่วัดกันด้วยความรู้สึกเลยแหละครับพลังเนี้ย
อืม
ครับ
อืม
เห็นไหมวิ่งมาหาผมหมดแล้ว
อืม
ไฟฟ้าสถิตมาหาผมเต็มนั้น แปลว่าท่านประจุไว้เยอะ
อืม อืม
ไฟฟ้าขั้วลบมันเยอะ
อืม
มันก็วิ่งมาหาผมอยู่ครับ
อืมโอ้โอ้ย
เห็นไหม
โอ้ อืม
เห็นไหมอีกทีก็ได้เห็นไหม
อืม โอ้
อย่าลืมหายใจ
ยว้าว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 
อย่าลืมหายใจครับท่านที่กำลังฟังที่เคารพ
อืมอืมพอแล้ว
เห็นไหม ยังไม่สะใจ
ยังไม่จบนะยังไม่ครบไงโอ
ยังไม่ครบ้นี่ ต้องเอาแบบ ให้มันเกิด impression กันเต็มร้อยเลย หายใจลึกไหนๆก็มาแถวปากอ่าวเจ้าพระยาแล้วเนี่ย
อื ม
นครสวรรค์มันต้นเจ้าพระยาใช่ไหม
อืม อื
เอามาทิ้งปากอ่าวเจ้าพระยาซะเลยเป็นไง
ม
โอ้โห
โอ้ อืม
หายใจไว้หายใจไว้
อืม
อะไรก็สู้หายใจเองไม่ได้นะโยมื
อ ม
อย่าให้ใครเอาเครื่องหายใจมาช่วยเราไม่เอานะ
อืม อื
ไม่เอาเราไม่ต้องการ
ม อืม
นะ ช่วยไงก็ไม่อยู่หรอกไม่เห็นใครอยู่สักรายหนึ่งเนาะ โทษครับ อีกทีหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย โอ้
อือหือ อือหือ โอ้ย10 ปีมาแล้วไม่เคยสบายตัวงี้เลยอ่ะ <laughs> กล้าพูดด้วยครับ โทษ ไม่รู้มือทำด้วยอะไรเนาะ เอ๊ะโทษครับ ไม่รู้มือที่ทำด้วยอะไรผม
มันศักดิ์สิทธิ์มากท่าน ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
อะไรมันจะขนาดนั้น
เยี่ยมยอด ลงหมดเลยตาหูสว่างถวายได้เลยเนี่ย
ถูกต้องครับ
ตาดี ตาดี ข้างนี้มองหมอมันก็เห็นแต่ข้างนี้ยังชัดได้ ข้างนี้ดี ข้างนี้ไม่ดี
เอาให้ดีเอาให้ดีก่อนกลับบ้านเนี่ยนะ เอาให้ดีหมดนี่ นี่ ไหนคิดตามอยู่ไหนบ้างเนี่ยงั้นมาให้หมดโทษครับ โทษครับ โอเคเข้าใจแล้ว โอ้ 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 ครับไหนข้างนี้ดูซิ โอเคเข้าใจแล้วจ้า เห็นไหม นี่จะเบาศีรษะทีนี้ครับเปิด โอ้โห ปึ๊บปึ๊บ
โอ
นี่แน่
้ โอ้ โอ้ โอ้
อะไรจะขนาดนั้นนะ โอ้โห
โอ้ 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 ดีจังเลยดีจังเลย ดีจริงๆดีจริงๆโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย
โอ้โห
อ้าวไปได้หรือยัง
ทำให้คนอายุ85ร้องว่าดีจังเลยจริงเลยไม่ใช่ธรรมดานะ โอ้โห เนาะ
ดีจังดีจัง
พออย่างนี้
พอ
พอให้คะแนนตัวเองที่เนี่ย ให้คะแนนตัวเองนะ ทั้งหมด มันแย่มา
ดูที่
100% เลย
ดูที่ตรงไหนบางคนขีดตรงไหนจะบอกเลยถามมาถามมา ต้องแก้ไขอะไรไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนะ
เนี่ยทั้งหมดแย่มา 100% อยากจะหาย หายจริงไหมหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ที่เนี่ยว่าไป คิดว่าหายกี่เปอร์เซ็นต์ครับร่างกายเนี่ย ทั้งขาหักทั้งกระดูกต่อทั้ง
คิดว่าหาย 100%
เฮ้ย
ไม่ถึงไง
อายุ85นี่พูดผ่านโลกนั่นนี่ในโลกทั้งใบนี่เห็นไหมเนี่ยจอโลกเนี่ย
ไม่ถึงนี่หว่า ไม่ถึง 100% ก็ 80%
เหรอ ถึงนั่นจริงเหรอ
ดีขึ้นยังไง
ฮะ
ลูกหลานเขาดูเยอะนะเนี่ย ที่คำพูดของท่านเนี่ยมันลูกหลานเขาดูนะ ของไม่ ทั้งหมดที่มันแย่มา 100% เนี่ยทั้งหมดโอ้โหแย่มา 100% ไม่ต้องพูดถึงอ่ะ ไอ้ที่มันหายไปได้ว่าอยากหายเนี่ยแค่กี่เปอร์เซ็นต์นี่นะ
ตอนนี้มันดีขึ้นมันคล่องตัวเบาตัวหมดเลยเนี่ย
แล้วใจบอกว่าไงเนาะ เอาเครื่องมือมาวัดเปอร์เซ็นต์ดีไหมเนี่ย มีไหมวิทยาศาสตร์เขาสร้างเครื่องมือวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมความเจ็บปวดเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เรื่องเลย
นะ ไม่รู้เนาะ
ไม่แน่ใจ
ตอบตามความรู้สึกทั้งนั้นไม่มีก็ใช้ความรู้สึกนี่อ่ะ
เอาดียังไง
ไม่รู้เอาไง
เอาตอบตามความรู้สึก
เอาไง
รู้สึกดียังไง
ไม่รู้ท่านรู้สึกไงห้ามกองเชียร์ อันนี้ไม่เกี่ยวกองเชียร์
ผมเชียร์ลูกสาว
ก็ไม่รู้ลูกสาวลูกเขย ตอนนี้ว่ากองอันตัวเองรู้สึกเป็นยังไงทีนี้
เอาไงดีเอาไงชัดเจนเลยบอกมาเลยบอกมาเอาไง
ไม่ท่านที่เป็นคนพูดนะ
ผมเองพูดนะ แต่งั้นไม่เกิน 70%
ไม่เกิน70นะ แน่ใจนะเอาฟังใหม่ ปรัชญาของที่นี่ทำงานนะ ผู้รักษาต้องไม่มีโรค คนหัวงอกเกินบ้านี่ต้องไม่มีโรค นะผู้ถูกรักษาคือท่าน เท่านั้นจะบอกว่าหายได้ไม่หาย ใช่ไหมฮะท่านบอกตามความจริงว่ามันหายมากี่เปอร์เซ็นต์ตอบ ห้ามคิด
หายมาแล้ว
หายแล้วกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่ที่เขียนเป็นตัวหนังสือไว้เนี่ย
ตอนนี้นะ ผมว่า ไม่น้อยกว่า 70%
เอา80ไว้แล้วกัน
80
พอใจไหม80
พอใจดิ
90พอใจไหม
พอ
99พอใจไหมครับ
โอ้ชั้นยอดเลยดิ
โอ้โห ลูกสาวว่าไง จะเอากี่ตัวเต็ม เอาคะแนนเสียง
ก็ เท่าที่ดูแล้ว ตอนแรกเขาจะเป็นคนที่ทนความเจ็บปวดไม่ค่อยได้ก็จะร้องโวยวายแต่เนี่ย รู้สึกว่าเขา เหมือนกับยอมรับในการรักษาแล้วเขาก็ไม่เจ็บปวดมากแล้วก็มีความรู้สึกว่า คล่องตัวขึ้นนะคะ
มีความสุขอันให้คะแนนช่วยพ่อ
ก็ 80-90%
เหรอ โอ้โห
เขาเป็นกำลังใจชั้นหนึ่ง ไม่มีใครเกินเขาแล้วลูกสาวลูกมีหลายคนจริงแต่ว่าคนนี้ชั้นหนึ่งหมดเหนือว่าหมดกว่าทุกคนเลยทุกใครสู้เขาไม่ได้
เหรอ
ไม่มีใครเกินเขาใกล้ชิดคอยดูแลคอยติดตามคอยสนอง เจตนาบังคับต้องออกกำลังต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ไม่รู้สารพัดแจ้งขึ้นมา ไม่เคยพบลูกสาวคดีขนาดนี้ไม่เคยมีอย่างนี้
คำถามมีว่า ตอนที่เลี้ยงดูปูเสือเขาตอนเด็กๆเขาเลี้ยงดูเขายังไงอ่ะ
นี่แหละตอนนี้เราห่างเหินเขามาก
ไม่ตอนที่เราเลี้ยงดูปูเสือเขาเราเลี้ยงดูปูเสือเขาแบบไหนล่ะ เขาจึงตอบสนองมันถึงขนาดนี้อ่ะ
นี่ก็ มาไม่ได้ดีอะไรขนาดนี้หรอก
เหรออืม
เราหย่อนยานกับเขามากเลยลูกสาวมีหลายคน
อืม
มีลูกสาว4 คนผู้ชายลูกชาย3 คน
อืม
หาดีไม่ได้เลยมันก็อย่างว่าอ่อนแอกันทั้งนั้น
อืม
มีแต่อยากจะได้เงินไปใช้กันเยอะๆอย่างนั้นนะ
ให้มันไปเยอะไหมทีนี้
ฮะ
ให้มันไปเยอะไหมอ่ะ
เยอะแล้วให้ไปหลายตังค์ใช้กันหมด
แต่ละคน
ยังไม่ได้ขายหมดตอนนี้ยังอยู่ทำสมบัติยังอยู่หลายอย่างยังไม่ได้ขาย
อืม
ขายแล้วคงจะให้เขาหมดไปเลยหมดเรื่อง
เอาไปด้วยสิ เอาไปด้วยอย่าขายเอาไปด้วย
<laughs> เอาไปไหนเรา
<laughs> เอาไปด้วยครับท่านเอาไปได้เอาไปด้วยสิครับขายไปทำไม้เล่า
โอ โอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาจะไปทำไมเราตายแล้วไปไม่ได้แล้วไม่เอาไป
แน่ใจนะว่าเอาไปไม่ได้
ไม่ได้ความดีเท่านั้นเหลือติดตัวไปเนี่ย
ความดีเป็นยังไงทีนี้ความดีอ่ะ
ความดีก็คือเจตนาดีแต่ทุกคนให้มีความเมตตาเขาสงสารเขาช่วยเหลือเขาด้วยก็ช่วยเหลือเขาไป ไม่มีตอบแทนอะไรก็เราก็ไม่เป็นไรไม่ได้คิดอะไร นี่ตอนนี้หมดทุกข์กังวลไม่มีแล้ว
อืม
ไม่มีทุกข์อะไรเลย
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เราสบายใจตรงนี้หมดห่วงแล้ว สบายใจจริงๆนะตั้งใจแน่วแน่เราหมดละภาระหมดแล้วไม่มีห่วงอะไรก็ใครแล้วจบ
อืม
สบายใจหมดเรื่อง
อืม ปล่อยวางปล่อยให้ว่าง
ไม่มี ปล่อยว่างหมดแล้วไม่เอา เนี่ย ดีไหมเราหลวงพ่อสดสอนอย่างนั้นนะ
ครับ
หลวงพ่อสดวัด ธรรมกายเนี่ย
พูดให้มันถูก
สอนให้ละให้หมด
พูดให้มันถูกกรรมกายมีปัญหาวัดพระสดที่ไหน
หลวงพ่อสด พระ อะไร
อืมเอา
วัดหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
พ่อสดวัดปากน้ำมันสิ
เออ นู่นนะ วัดพระสดลงปากน้ำนะไม่เกี่ยวกับธรรมกายนะ
ไม่เกี่ยวจริง
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยว
เพราะฉะนั้นอย่ามาใช้มันต่างกันไม่ได้ ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยน
อ่า
เดี๋ยวพระสดเกิดมานั่งฟังเนี่ยท่านไม่เขกหัวผมเหรอ
อ่าใช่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 
ใช่ไหมล่ะใช้กูมันถูกแล้วเว้ย
อ่า
กูไอ้สดนะวะเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า
เออ ใช่ไหมถ้าท่านมันนั่งพูดกูไอ้สดนะวะ เดี๋ยวเชื่อกูไปทำอย่างอื่นนะมันเพี้ยนนะเห็นไหม
อ่า
ใช่ป่ะ
ใช่ ต้องพูดให้ถูก
เออพูดที่ถูก
อ่าใช่
กูเนี่ยไอ้สดไว้ เออไม่ใช่กูธรรมกายไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆไม่ใช่
เออ ต้องให้มันชัดๆเออ
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
เดี๋ยวชื่อกูไปทำมาหา อะไรวะ
นี่ วัดธรรมกายเขามีปัญหาอะไรอย่างใหญ่
เออช่างเขาช่างอย่าพูดถึงเขาพอพอพออย่าไปเอ่ยถึงเขาไม่เอา
ไม่ดี
มันไม่ดี มันเป็นคำถามต่อสังคม เราไม่ใช่หน้าที่ตอบคำถามสังคม ใช่ไหมล่ะ เราไม่ที่เบิ่งตาดู ใช่ป่ะ เขาคือเขา
ดูเฉยๆก็แล้วกันเนาะ
เขาคือเขาเราคือเรา สบายใจ นะรู้เขารู้เรา รบ100 ครั้งชนะล่วงหน้าไป150 ครั้งนะด้วย <laughs>
คุณทานดีจริงๆเลยโอ้โหยอดเยี่ยมผมเดี๋ยวหมอชื่ออะไรนะเอ้ยไม่ใช่อาจารย์
ไม่ใช่หมอ ผมไม่คุยด้วยถ้าเรียกผมหมอผมไม่คุยด้วยนะ
โอ้
อ้าว
อาจารย์ชื่ออะไร
ลุงหงอกครับ ลุงหงอก
ลุงหงอก
เกินบ้า
โอ้เห็นขึ้นป้ายไว้ข้างหน้านน พบลุงหงอก
น่ะ
โอ้ ลุงหงอก ผมขาวหมดเลยไม่มีดำสักเส้นเลยใช้ได้เลยผ่องใสมากแล้วก็หน้าตาสดใสนะคิ้วเขางอกหมดเลย นี่หนวดก็งอกเหมือนกันนะเนี่ยท่าทาง
งอกหมดไม่มีเหลืองอกหมดไม่มีเหลือไม่มีเหลือแล้วไม่มีเหลือด้วย
หมดจริงๆ
แง่แง่
<laughs> จริงๆพูดจาตรงไปตรงมา
เออ
สาธุขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้ลมโพลมไทรมาคุ้มครองท่านนะครับ
ท่านต่างหากที่ต้องอย่าเป็นผู้เจริญ
ขอให้
นะปกป้องคุ้มครองลูกหลานเหลนโหลนบริวารลูกหลานของท่านให้หมด
สาธุ สาธุ สาธุนะ
ท่านต่างหากที่เอาไปใช้ตรงนั้นน่ะ
ใช่ได้ ไปได้ยังไปได้ยัง
ส่วนผมทำหน้าที่ของผม ใครปวดรวดร้าวมาผมก็ช่วยทุกคนไม่เคยปฏิเสธใคร
ไม่เคยไปเสร็จใคร
ไม่เคยร่ำร้องเรียกร้องอะไรใครเขาให้ก็เอาไม่ให้ก็แล้วไปจบข่าว ดีไหม
ดีจังเลยดีจังเลย นี่ผมไม่มีตังมานะ เดี๋ยวเมื่อกี้มีอยู่200ใส่ไปให้แล้วนะ มีแค่นั้นไม่มีตังแล้ว นี่มันลูกสาวก็มี200ก็ใส่เหมือนกัน นี่เตรียมจะให้คนละ200เดี๋ยวมาใหม่จะทีหลังชดเชยให้ อาจารย์อย่างงามเลยเนี่ยแม่
อะไรมันจะขนาดนั้น
อาจารย์งอกนี่ชื่อดีจริงๆ ชื่อเพราะแล้วก็ผมขาวผ่องหมดเลยไม่มีดำสักเส้นเลย
ครับ
หน้าตาสดใสโดยแข็งแรงหน้าพูดจารวมเพราะพริ้งไม่มีใครเกินท่านแล้วจริงๆครับสาธุขอเจริญรุ่งเรืองต่อไป
ท่านอายุ 85 87นะพูดนี้ได้ยังไง
87แล้ว
ครับแล้วท่านพูดงี้ได้ไงให้คะแนนผมทำไมเล่า
เอาแล้วไม่ให้ท่านจะให้ใครเล่า
ไม่รู้จะจบแล้ว โอเคจบข่าว โอเคลุก
จริงๆไม่มีใครเกินท่านแล้วโอ้ยดีจังเลยอาจารย์เอ้ย
โอเค แค่ลุก